ดุ๊กดิ๊ก โอ้ย ทำไมขนขาวนะลูก โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากเลยลูก ว่าไง ใครนั่น เพื่อนเหรอ เพื่อนเราเหรอลูก โอ้ อ้วนมากเลยลูก โอ้ อ้วนตุ๊บเลย โอ้ ไม่ได้เจอกันเดือนครึ่ง เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ใครอะ หมาใครอะ มานี่ มานี่ ดุ๊กดิ๊ก เอาไอ้ตัวนั้นกลับมาก่อน นี่ มีของกินมาฝากด้วย เดี๋ยวค่อยไปเอาที่รถนะลูกนะ ว่าไงลูก ไหนดิ เข้ากล้องด้วยกันดิ เข้ากล้องด้วยกันดิ โอ้ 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 <laughs>